แต่วันนี้มีผมมีท่าน รองกระจ่างชนรัตน์ รองผู้บัญชาการรักษาราชการแทนท่าน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตนะครับท่านผู้การปวีณ ในฐานะพนักงานสอบสวนนะครับร่วมกัน นะครับแถลงการขยายการดำเนินคดีและการแก้ไขปัญหากลุ่มแท็กซี่ที่กระทำผิดในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ การขยายการดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดเนี่ยตามที่ตำรวจภูธร ในฐานความผิดก็คือเป็นผู้สนับสนุน ในการที่ในการที่ผู้อื่นกระทำผิด นะร่วมกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป นะครับข่มขืนใจผู้อื่นอีกทั้งยินยอมให้ตั้งซุ้มศาลาไม้ไผ่อยู่ในที่สาธารณะ รวมจำนวนสามสิบสองคิว สามสิบหกซุ้มนอกจากนี้ยังเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มแท็กซี่กระทำผิดกฎหมายโดยใช้กระแสไฟฟ้าและน้ำประปาของเทศบาล เพราะว่าอยากจะเรียนกับพวกเราว่าการดำเนินการ เหล่านี้นะครับมันเป็นเรื่องการดำเนินการที่กระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนและก็บางส่วนก็เป็น นักการเมืองเป็นข้าราชการเราก็ให้ความเป็นธรรมนะครับเราจะดำเนินการต่อเมื่อเรามั่นใจในพยานหลักฐานเพราะทุกครั้งที่เรายื่นพยานหลักฐานต่อศาลเนี่ยนะครับศาลก็ให้ ออกออกหมายจับให้เราก็แสดงว่าการการดำเนินการของพวกเรานั้นมีความรอบคอบอย่างมากนะครับเราไม่อยากให้ มันดำเนินการไปแบบแบบไม่ไม่รอบคอบนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนด้วย